มีตัวอย่างหนังใหม่จาก Uncharted นะครับ ไปดูกันครับ
There are places out there you can't find on any map.
จากน้องทอมฮอลแลนด์นะฮะ สไปเดอร์แมนมาเป็นนักผจญ ภัย
They're not gone.
มีความแบบอินเดีย นาโจนยุคใหม่
They're just lost.
มารอดูกัน วู้ PlayStation ก็สร้างหนังกับเขาด้วยเว้ย โอ้
Hey, kid. A little young for a bartender, aren't you?
A little old for prom, aren't you?
โอ้ มาร์ค วอลเบิร์กก็มาครับผม
Everything in here. Why the map?
This is the path that Ferdinand Magellan took to sail around the world.
You know your history.
มีความแบบจะไปรอบ โลกอะไรอย่างงี้
Biggest treasure that's never been found.
5 billion easy.
มีความแบบตะลุยหา สมบัติอะไรอย่างงี้นะฮะ
I think you're here because of your brother.
Wait, you know my brother Sam?
งอ
If we find that gold, we find him too.
โอ้โห น้องทอมนี่เขาแบบมีความเซ็กซี่ เสมอต้นเสมอป
Who the hell is this?
I'm a friend of Sully's.
ลายจริงโอ้ โห
Sully doesn't have any friends. I should know I'm one of them.
โอ้โห
You are a collector.
Well, I dabble.
I don't dabble. My family has been looking for this fortune for a very long time. So much blood.
I'm pretty sure he just threatened to kill me.
And don't touch your ear like that. You look like an idiot.
You have no idea who you partnered with.
I've been dreaming about this stuff since I was a kid. My brother Sam left one final clue.
โว้โว้โอ้ยไล่จับกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห อีกนิดนึงจะเป็นฟาสแล้วนะ โอ้โห
Oh my God.
ผจญภัยล่าขุมทรัพย์
Said me I come out to play with the big boys with you because you're about to get a proper Scottish welcome.
สุด ขอบโลกนะฮะ
What? Oh, crap!
โว้ภาพมันทำเจ๋งจริงว่ะ น่าดู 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 สามารถทำตัวอย่างออกมาได้แบบ คือผมเองผมก็ไม่ได้แบบ รู้จักหนังเรื่องนี้มาก่อน แล้วพอมาดูปั๊บนี่ก็รู้สึกว่า เฮ้ย น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ แบบมาดูแล้วก็ถ้าดูในโรงเนี่ย น่าจะมันเอาเรื่องเลยทีเดียว แล้วก็ใครที่แบบชอบหนังแนวพวก Indiana Jones National Treasure อะไรเงี้ย น่าจะชอบหนังแบบนี้ด้วยนะครับ คือเป็นหนังผจญภัยที่จะมีทั้งล่าขุมทรัพย์ แล้วก็ต้องมีการแย่งกันกับอีกฝั่งนึงอะไรเงี้ย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ใครที่ชอบ reaction อย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe รับช่อง BIG NapAT Viral Story หรือช่อง NapAtSL นะฮะ เดี๋ยวมี reaction หรือว่ารีวิวหนังอะไร เดี๋ยวมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ